ดวงของชาวราศีมีนในเดือนกันยายนปี 2567 จะเป็นอย่างไร
สวัสดีครับผมเต้จากช่องพลังใจดูดวงครับเดือนกันยายนนี้นะครับมีเรื่องราวพิเศษจะมาบอกนะครับคุณเต้พลังใจได้ไปสุ่มไพ่นะครับกับเพจ Stray Cat Tarot นะครับนี่เลยขาวๆนี้แต่บอกเลยว่าสวยงามมากนะครับภายในไพ่น่ารักน่ารักแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาทำนายกันในเดือนกันยายนนี้ไพ่นี้นะครับก็มีชื่อว่า อารีทาโร่เด็กนะครับในเรื่องไพ่ก็มีแต่ความสวยงามขนาดกล่องยังสวยงามเลยเนาะเดี๋ยวเรามาดูผลการทำนายดีกว่าว่าเดือนนี้จะเป็นอย่างไรและที่สำคัญนะครับสำหรับคนที่ติดตามดูคลิปพลังใจดูดวงเดือนนี้นะครับก็จะมีกิจกรรมรับดูดวงฟรี3คำถามมูลค่า199 บาทจำนวน5รางวัลนะครับเพียงแค่คอมเมนต์เลยนะครับว่าเหตุผลที่ทำไมผมเนี่ยจะต้องดูดวงฟรีให้กับคุณนะครับคำตอบใครโดนใจก็รับไปเลยดูดวงฟรีจะประกาศผลนะครับวันที่30กันยายนนี้ทางเพจ Facebook พลังใจดูดวงนะครับ สำหรับคนเกิดราศีมีนในเดือนกันยายนนี้นะครับเรามาดูซิว่าสภาวะพลังใจนะครับเป็นอย่างไรรู้ตำแหน่งแรกในเรื่องของตัวตนนะครับจุดเด่นของตัวคุณนะครับเป็นไพ่อะไรดูซิไพ่ขึ้นเป็น4ดาบนะครับพลังงาน4ดาบคือการพักผ่อนนะเป็น เด็กทารกน่ารักน่ารักนะอยู่ล้อมรอบด้วยทั้ง4ดาบคือวางมือจากการทำอะไรสิ่งอย่างเพื่อพักผ่อนนะครับพักกายและพักใจอยู่เงียบๆสบายๆไม่ต้องไป อะไรกับใครมากนักนะครับสร้างสรรค์พลังงานจิตใจตัวคุณเนี่ยให้ดียิ่งขึ้นนะครับก็ถือว่าเป็นการพักผ่อนเนาะในพลังงานเรื่องของตัวตนของคุณในช่วงนี้นะครับตำแหน่งต่อมาในเรื่องของข้อเสียนะครับไพ่ขึ้น The Star นะครับในเรื่องของความรู้สึกตัวตนนะห่วงช่วงนี้มันมีแต่ความแบบมันเจอเรื่องทุกข์มาเยอะนะครับมันมีความสิ้นหวังมีความเหนื่อยล้านะครับมีความรู้สึกที่มันมีบาดแผลในจิตใจตัวเองค่อนข้างมากมันจึงเป็นตัวตนที่คุณอยากจะพักผ่อนกับการทำทุกสิ่งทุกอย่างนะยิ่งได้พักเยอะสร้างพลังใจตัวเองให้มากๆในเรื่องของการสร้างพลังใจในเรื่องของการกระทำมันจะได้ดีขึ้นนะเมื่อคุณได้มีการพักผ่อนทั้งกายและใจนะครับเรื่องของสิ่งที่มันเป็นความ ทุกข์ร้อนเป็นความทุกข์ใจมันจะค่อยๆปรับใจตัวคุณได้ดียิ่งขึ้นนะครับ ดูตำแหน่งต่อมานะครับคนรอบข้างนะดูซิคนรอบข้างนะครับบริวารคนรอบข้างเนี่ยไพ่ขึ้น The Emperor นะครับคนรอบข้างดีนะคนช่วยเหลือก็ดีด้วยนะครับไพ่ขึ้น The Emperor เนี่ยเป็นพลังงานของผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลือผู้มีอำนาจนะครับจะมาช่วยเหลือเกื้อหนุนเกื้อกูลนะครับ The Emperor ก็เป็นผู้ชายนะก็มีโอกาสที่จะเป็นผู้ชายที่จะมาช่วยเหลือตัวคุณมากกว่าที่จะเป็นผู้หญิงนะครับดูซิในเรื่องของ อุปสรรคล่ะไพ่ขึ้นเป็นอะไรไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของ The High Priestess นะครับในเรื่องของพลังงานที่เกี่ยวกับ การระวังนะการมีสตินะในเรื่องของสิ่งที่มันเป็นความทุกข์นะความอย่างที่บอกไปว่าข้อเสียเนี่ยมีความสิ้นหวังมีบาดแผลจิตใจนะครับถ้าไม่ได้พักผ่อนเนี่ยคือเป็นจะกลับกลายเป็นอุปสรรคของตัวคุณที่มันทำให้เกิดความขาดสติใช้แต่อารมณ์นะครับใช้อารมณ์เป็นที่ตั้งนะมันทำให้ เกิดทำอะไรบางสิ่งบางอย่างที่คุณไม่รู้ตัวนะครับมันเหมือนแยกความผิดความถูกไม่ได้นะบางทีบางสิ่งบางอย่างทำด้วยภาวะอารมณ์ของตัวเองทำให้เกิดปัญหาที่มันเพิ่มขึ้นอันนี้ต้องระวังให้ดีนะครับมาดูในเรื่องของตำแหน่งของวาสนานะครับวาสนาไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของ เด็กถือดาบ <laughs> เด็กถือดาบนี่ก็มันก็มีความที่ต้องเผชิญหน้านะครับแต่ก็ยังมีความเป็นเด็กๆอยู่นะแล้วอย่าลืมว่าไอ้ความเป็นเด็กๆเนี่ยมันก็ทำอะไรที่มันผิดพลาดได้นะครับก็ผิดแล้วลงมือทำใหม่นะผิดแล้วก็ยอมรับความเป็นจริงได้นะก็อย่าไปสิ้นหวังอย่าไปเครียดกับอะไรมากนะเพราะวาสนาเนี่ยมันเป็นการที่มันต้องเผชิญหน้าพบเจอจัดการจัดสรรให้ทุกอย่างเนี่ยดีขึ้นตามการกระทำของตัวคุณนะแล้วเนี่ยทุกอย่างในเรื่องต่างๆที่ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามเรื่องใดก็ตามเนี่ยก็อยู่ที่การกระทำของตัวคุณในปัจจุบันนะครับเรามาดูซิว่าด้านต่างๆจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับเรามาดูในเรื่องของความรักนะคนโสดสนิทเป็นอย่างไร เราดูเรื่องของเสน่ห์นะครับจะ ทำตัวตนให้มีเสน่ห์แบบไหนให้เสริมในเรื่องของความรักของคุณในช่วงนี้นะครับ ไพ่ขึ้นในเรื่องของการเตรียมตัวการเตรียมใจนะครับการที่เกิดความมั่นใจตัวเองไอ้ความมั่นใจเนี่ยมันก็มีโอกาสที่ต้องเสริมจากการพักผ่อนการดูจิตดูใจตัวเองเพื่อเสริมความมั่นใจให้กับตัวเองมากขึ้นเมื่อมีความรักเข้ามาคุณได้เต็มที่กับความรักเหล่านั้นนะครับมันทำให้เวลาคุณพบเจอใครเนี่ยมันเป็นเสน่ห์แห่งรอยยิ้มนะครับมันเป็นเสน่ห์แห่งพลังใจที่ไม่ว่าเจอใครคุณก็มีความสุขได้และคนที่เขาหาตัวคุณเขาก็มีความสุขกับคุณได้ด้วยเช่นกันเพราะว่ามันเป็นตัวตนของคุณจริงๆนะครับมาดูซิว่าในเรื่องของคนที่โสดสนิทนะครับอดีตเป็นอย่างไรอดีตไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของอัศวินแล้วก็ขึ้นเป็นสามดาบเรื่องของความทุกข์เรื่องของจิตใจอารมณ์ภาวะอารมณ์ต่างๆความรู้สึกต่างๆที่มันอยู่ในจิตใจของตัวคุณนะครับในอดีตมันเจอหลายสิ่งหลายอย่างที่มันเข้ามาแล้วก็ต้องผ่านไปนะจนมาถึงปัจจุบันนะครับปัจจุบันเป็นอย่างไร ปัจจุบันไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของพลังงานของสามไม้นะครับแล้วก็สิ่งที่มันเป็นเรื่องของความรู้สึกนะครับสิ่งที่มันเป็นพลังงานของท้าววิรูปักษ์เนี่ยคือสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นในจิตใจของตัวคุณมันเป็นเรื่องของ ภาวะอารมณ์ที่มันอ่อนไหวนะครับภาวะอารมณ์ที่มัน ตกได้ง่ายทุกข์ได้ง่ายเพราะว่ามันเป็นเรื่องของกลัวแต่เรื่องอดีตกลัวแต่เรื่องนู้นเรื่องนั้นเรื่องความรักมันจึงทำให้มันถูกบดบังด้วยความคิดมันถูกบดบังด้วยจิตใจที่มันตกอยู่ในภาวะห้วงอารมณ์ที่มันทุกข์นั่นเองนะครับอนาคตไพ่ขึ้นเป็นเรื่องของท้าวเวสสุวรรณนาเทพไพ่ขึ้นเป็นพลังงานของความเที่ยงธรรมความยุติธรรมไพ่ขึ้นเป็นเก้าไม้การร้องไห้นะครับการที่มันเหมือนต้องรักษาความสมดุลในจิตใจของตัวคุณเนี่ยให้ยอมรับความเป็นจริงให้ได้อยู่ความเป็นจริงให้มันเกิดขึ้นให้ได้แล้วก็ต้องเกิดจากการที่คุณต้องรักตัวเองให้มากๆนะครับในเรื่องของความรักมันจะได้เปิดใจได้มากยิ่งขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับหากใครอยากจะรู้รายละเอียดที่มากยิ่งขึ้นกว่านี้นะครับเดี๋ยวเราจะทำคลิปแยกในเรื่องของความรักฝากกดติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปนะครับ มาดูในเรื่องของคนมีคู่นะครับเจ้าชะตาเป็นอย่างไรคนมีคู่ไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของพระศุกร์ที่ลาอาจารย์อังคีรสนะครับแล้วก็ขึ้นเป็นราชินีถือดาบนะเป็นเรื่องของการตัดสินใจแล้วก็มีบางสิ่งบางอย่างคุณใช้อารมณ์เป็นที่ตั้งด้วยระวังให้ดีในเรื่องของคู่นะไม่งั้นเนี่ยมันก็จะเกิดการที่มันเหมือนกดขี่กันนะมันไม่เกิดอารมณ์ที่มันกระทบกระทั่งกันนะครับ คู่ของคุณเป็นอย่างไรไพ่ขึ้นเป็นมัจฉานุไพ่ขึ้นเป็น10เหรียญนะครับในเรื่องของความรู้สึกจิตใจนะครับในเรื่องของความเป็นตัวคุณเนี่ยเขาพยายามทำความเข้าใจอยู่เขาก็ไม่อยากที่จะให้เกิดปัญหาไม่อยากให้เกิดอารมณ์นะครับแต่ก็ไม่รู้จะคุยยังไงไม่รู้จะพูดยังไงมากกว่าดังนั้นคุณเองต้องมีการปรับแล้วก็ดูตัวเองว่าบางสิ่งบางอย่างคุณทำให้เกิดความลำบากใจไหมอะไรที่จะปรับได้ก็ปรับดีกว่าไหมอะไรบางอย่างที่คุยได้ก็คุยดีกว่าไหมมันเป็นเรื่องของการที่ค่อยๆปรับทำความเข้าใจในเรื่องของความรักนั่นเองนะครับหากใครอยากจะรู้รายละเอียดที่มากยิ่งขึ้นกว่านี้นะครับเดี๋ยวเราจะทำคลิปแยกฝากกดติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปนะครับ มาดูในเรื่องของการงานกันบ้างนะครับสำหรับคนที่กำลังหางานเป็นอย่างไรนะครับเรามาดูเรื่องของการ เสริมเสน่ห์นะจะทำตัวเองอย่างไรให้มีเสน่ห์เสริมในเรื่องของการงานนะครับ ไพ่ขึ้นเป็นการประคับประคองนะไพ่ขึ้นเป็นความสุขเป็นความรู้สึกที่ดีมีรอยยิ้มนะครับไพ่ขึ้นพระจันทร์ที่เต็มดวงเนี่ยหมายถึงเรื่องของจิตใจที่มันต้องเสริมสร้างครับให้ดียิ่งขึ้นในเรื่องของความสมหวังในเรื่องของความรู้สึกในเรื่องของความสุขนะมันจะเป็นเรื่องเสน่ห์เมื่อคนมองเห็นถึงศักยภาพถึงความสามารถถึงความเป็นตัวคุณเนี่ยมันก็จะทำให้เสริมในเรื่องของเสน่ห์ของตัวคุณที่มีอยู่ภายในแล้วส่งออกภายนอกนะครับ มาดูซิว่าในเรื่องของงานช่วงนี้จะมีเข้ามาไหมดูซิ ไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของโอกาสนะครับไพ่ขึ้นในเรื่องของถ้วยรางวัลเนี่ยโอกาสต่างๆมันขึ้นอยู่กับการเตรียมความพร้อมของตัวคุณนะครับโอกาสต่างๆที่มันเข้ามาการเตรียมความพร้อมทำให้สุดความสามารถไพ่ขึ้นเป็นรับมีดเนี่ยมันเป็นเหมือนการที่คุณต้องเต็มตัวเต็มใจนะครับในเรื่องของการได้รับความสำเร็จในเรื่องของความสมหวังเนี่ยมันอยู่ที่ความรู้ความสามารถของตัวคุณความเป็นตัวคุณคุณต้องจัดการให้เรียบร้อยนะครับในเรื่องของความสำเร็จมันก็จะบังเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับก็ไม่ต้องไปคิดเยอะคิดมากในเรื่องงานมันมีเข้ามาอยู่แล้วต้องเตรียมตัวให้พร้อมเท่านั้นเองนะครับ มาดูในเรื่องของ คนที่เป็นพนักงานหรือราชการนะครับเป็นอย่างไรบ้างนะเราดูเรื่องของเสน่ห์ที่จะเสริมในเรื่องของงานของคุณนะครับความก้าวหน้าของคุณนะทำอย่างไรดูซิไพ่ขึ้นในเรื่องของความเมตตาการช่วยเหลือการเกื้อหนุนนะครับการที่ช่วยเหลือโดยที่ไม่ต้องแบบไปหวังผลตอบแทนนะอันนี้เป็นเสน่ห์เล็กๆที่คุณสามารถทำได้เลยนะไม่ว่าใครก็ตามเพื่อนร่วมงานหรือคนที่เขาอยากได้รับความช่วยเหลือคุณไปช่วยเขานะแต่ก็เอาจริงๆแล้วของแบบนี้ช่วยมาก็ต้องมีการช่วยกลับแหละนะเป็นคนที่มีจิตใจที่ดีเนี่ยมันเป็นเหมือนพลังงานที่จะทำให้ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตามเนี่ยผู้หลักผู้ใหญ่ก็ชอบแล้วนะคนรอบข้างก็เป็นที่รักแล้วนะก็ไม่ต้องไปคิดลบกับคนรอบข้างมากนักก็เป็นการที่เราให้พลังบวกกับคนรอบข้างและคนรอบข้างก็จะให้พลังงานบวกกับตัวคุณได้ด้วยเช่นกันนะครับมาดูซิว่าในเรื่องของงานช่วงนี้เป็นอย่างไร ไพ่ขึ้นในเรื่องของความจัดการที่ต้องจัดการเรื่องต่างๆแล้วก็อาจจะมีเรื่องของการตัดสินใจหลายๆอย่างพร้อมๆกันไอ้เรื่องของการตัดสินใจหลายๆอย่างพร้อมๆกันเนี่ยก็ต้องใช้สตินะต้องใช้สมาธิของตัวเองในการคัดกรองในการจัดการเรื่องต่างๆให้มันดีขึ้นนะครับรวมไปถึงการที่มันต้องอดทนหน่อยในบางสิ่งบางอย่างที่ยังจัดการไม่ได้แต่สติของตัวคุณนี่แหละมันจะทำให้วางแผนได้อย่างถูกต้องนะครับในการจัดการบริหารเรื่องงานต่างๆที่มันต้องรับผิดชอบที่ต้องทำให้มันเรียบร้อยแล้วก็เรื่องที่ต้องเหมือนได้รับแบบรับปากคนเอาไว้รับปากหัวหน้างานเอาไว้มันจึงจะสามารถคุณสามารถทำได้และแก้ไขบางสิ่งบางอย่างที่มันเฉพาะหน้าได้ด้วยเช่นกันนะครับมาดูในเรื่องของคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะครับจะเสริมเสน่ห์อย่างไรให้ธุรกิจมีความปังมากขึ้นดูซิไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของ ความห่วงแหนนะ การสร้างพลังใจแต่อันเนี้ยมันเป็นการสร้างพลังใจที่มันเกิดขึ้นจากหัวใจของคุณและส่งต่อให้กับลูกน้องของคุณ หุ้นส่วนของคุณคนรอบข้างรอบๆตัวคุณที่ทำธุรกิจร่วมกับคุณนะครับมันเป็นการที่คุณ มีความแบบช่วยเหลือเกื้อหนุนเกื้อกูลคนรอบข้างมันจะได้รับพลังงานบางอย่างนะพลังงานบางอย่างไม่ใช่พลังงานธรรมชาตินะแต่เป็นพลังงานความดีนี่แหละมันเป็นพลังงานที่คุณหวงแหนช่วยเหลือเกื้อหนุนลูกน้องคนรอบข้างมันทำให้เหมือนเราได้รับพลังงานกลับคืนมานะครับในเรื่องของการกระทำอย่างเต็มที่ในเรื่องของการตอบแทนบุญคุณด้วยการทำงานอย่างใจจ่อช่วยเหลือคุณอย่างเต็มที่เต็มร้อยนะครับแล้วก็ได้ใจคนรอบข้างมากๆและมันเป็นเสน่ห์เล็กๆน้อยๆที่คุณก็สามารถทำได้เลยนะครับไม่ต้องไปฝืนตัวเองนะมันไม่จะไม่ต้องฝืนแต่เป็นการที่คุณเห็นอกเห็นใจผู้อื่นมากยิ่งขึ้นก็จะช่วยในเรื่องการเสริมเสน่ห์เสริมในเรื่องของธุรกิจของตัวคุณให้มีความปังเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับมาดูซิว่าในเรื่องของธุรกิจตรงนี้เป็นอย่างไรนะครับไพ่ขึ้นในเรื่องของการที่มันต้องมีการจัดการปัญหาต่างๆและปัญหาเหล่านั้นนะคุณเองก็สามารถจัดการด้วยสติปัญญาของตัวเองได้นะครับแล้วก็อย่าปล่อยเอาไว้ก็แล้วกันเพราะถ้าปล่อยเอาไว้เนี่ยปัญหามันเพิ่มขึ้นปัญหามันไม่ถูกแก้ดังนั้นทุกสิ่งทุกอย่างมันแก้ได้ด้วยตัวของคุณเองไม่ต้องไปคิดเยอะคิดมากนะบางอย่างมันก็สามารถจัดการแก้ไขไปในทิศทางที่ดีได้ด้วยเช่นกันนะครับมาดูในเรื่องของการเงินกันบ้างนะครับเรามาดูในเรื่องของการเสริมเสน่ห์นะครับในเรื่องของการเงินเนี่ยจะเสริมยังไงให้เงินของเรามีความปังมากขึ้นนะครับไพ่ขึ้นไปเรื่องของการที่ มันเป็นเรื่องความคิดนะบางทีมันคิดลบเกินไปมันคิดในเรื่องของด้านความทุกข์จนเกินไปมันยิ่งดูดซับไปเยอะนะมันยิ่งดูดซับหมายถึงอะไรมันเหมือนว่าเราดึงดูดแต่เรื่องแต่เสียเงิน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 อ่ะมันก็มีแต่เรื่องเสียเงินเข้ามาดังนั้นเปลี่ยนจิตเปลี่ยนใจบ้างมีเงินมีเงินมีเงินบ้างนะเพื่อที่จะให้มันดึงดูดทรัพย์เป็นพลังงานดึงดูดที่ดีอย่างน้อยๆเนี่ยคุณคิดลบเกินไปสุดท้ายแล้วมันก็ไม่มีอะไรดีขึ้นนอกจากจมกับความทุกข์อ่ะคุณคิดบวกๆแล้วก็ลงมือทำด้วยอ่ะมันจะทำให้ในเรื่องของการกระทำมันทำให้เรื่องของความสำเร็จมันก็บังเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับอ่ะมาดูซิว่าในเรื่องของ การเงินช่วงนี้เป็นอย่างไรนะครับไพ่ขึ้นเป็นการรีแลกซ์นะครับการพักผ่อนนะไพ่ขึ้นในเรื่องของการจัดการบริหารการเงินการหยิบยืมเงิน ในเรื่องการเงินก็ค่อนข้างจะมีความคล่องตัวค่อนข้างดีนะมันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากนักแต่ในเรื่องของการจัดการในเรื่องของการบริหารสิ่งต่างๆเนี่ยมันขึ้นอยู่กับใจถ้าใจคุณดีใจคุณมีความรีแลกซ์นะไม่เครียดไม่คิดมากแล้วก็ในเรื่องของการที่มันปรับ จัดสรรสมดุลในเรื่องของการเงินมันก็จะเป็นไปได้ด้วยดีนะในเรื่องของการบริหารจัดการไพ่ขึ้นหยิบยืมคือการโยกย้ายเงินต่างๆให้มันสมบูรณ์นะครับการใช้หนี้การใช้สินนะสิ่งต่างๆที่มันมีการปรับเปลี่ยนให้มันสมบูรณ์แบบมากขึ้นก็จะไม่มีปัญหาอะไรนะครับ มาดูในเรื่องของสุขภาพนะครับสุขภาพเป็นอย่างไรในช่วงนี้ สุขภาพไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของการโอ้โห ขึ้นหมอรักษาเลยนะช่วงนี้ไปตรวจสุขภาพให้ดีเหมือนกันดูซิมันเป็นอะไรไหมดูซิ ไพ่ขึ้นในเรื่องของการเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆนะก็ไม่ได้มีอะไรหนักแต่ก็ตรวจสุขภาพให้ดีก็แล้วกันเป็นการตรวจสุขภาพของคุณเช็คร่างกายหน่อยว่าเฮ้ยมีอะไรที่มันขาดตกบกพร่องไหมนะมีอะไรต้องเสริมเพิ่มเติมไหมนะครับเลือดเป็นอย่างไรความดันเป็นอย่างไรหัวใจเป็นอย่างไรนะครับก็ต้องดูให้ดีอาจจะมีเรื่องของการเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆการปวดเมื่อยตามตัวนะครับแล้วก็อาจจะทำงานหนักๆจนมันให้มีอาการป่วยเกิดขึ้นแล้วก็ทำให้คุณต้องเข้าการรักษานะครับก็เป็นการที่คุณต้องหมั่นดูแลรักษาร่างกายของตัวคุณให้ดียิ่งขึ้นได้แล้วนะครับไพ่ จะบอกอะไรอย่างไรบ้างเรื่องของ สุขภาพใจสุขภาพใจเป็นอย่างไรไพ่ขึ้น The Hangman นะครับความทุกข์เลยนะไพ่ขึ้น Nothing นะครับ ไพ่ขึ้น Justice ในเรื่องของสุขภาพใจเนี่ยก็ค่อนข้างถามว่าหนักไหมก็พอสมควรเหมือนกันนะ <laughs> พอสมควรเหมือนกันมันต้องพักใจนะครับอย่างที่บอกไปว่าในเรื่องของจิตใจในช่วงนี้มันมีแต่ความแบบทุกข์ร้อนนะไพ่ขึ้นเป็นความสิ้นหวังในเรื่องของข้อเสียตัวคุณแล้วก็การพักผ่อนทั้งกายและใจนะแล้วเนี่ยจริงๆแล้วในเรื่องสุขภาพทั้งกายและใจเนี่ยก็ต้องพักผ่อนให้มากๆนะครับใจก็พักผ่อนกายก็ต้องพักผ่อนนะเรื่องใจพักผ่อนอย่างไรก็อาจจะต้องเสริมด้วยการสวดมนต์เสริมด้วยการนั่งสมาธิแล้วก็ทบทวนจิตใจนะค่อยๆสร้างพลังใจของตัวคุณให้ดีขึ้นมันจะได้ ไม่ให้จิตใจเนี่ยมาทำร้ายร่างกายของตัวคุณหรือทำให้ร่างกายคุณป่วยเพราะจิตใจได้นะครับ มาดูซิว่าในเรื่องของไพ่จะเตือนอะไรบ้างนะครับในเรื่องของสิ่งที่มันเป็นไปในปัจจุบันนี้นะครับดูซิไพ่ขึ้นเป็นเรื่องของสมิงนะครับเสือสมิงอวิชชาหลอกลวงความที่มันลวงตาอารมณ์ความใจร้อนนะครับในเรื่องของพลังงานทางจิตใจเนี่ยบางอย่างมันเป็นความที่มันเหมือนจิตเรามันตกจนเกินไปมันต้องฟื้นสร้างสติของตัวคุณให้ดีขึ้นนะครับต่อมาไพ่ขึ้นเป็นปีมะแม่นะครับการที่ คิดจินตนาการนะครับความคาดหวัง สิ่งต่างๆนี้มันมาคู่กันนะไอ้ความทุกข์บางอย่างมันมาจากความที่คุณคาดหวังกับอะไรมากๆจนเกินไปจนทำให้ในเรื่องของอารมณ์จนทำให้ในเรื่องของความสิ้นหวังอะไรบางอย่างเพราะคุณคาดหวังมากยิ่งคาดหวังมากมันก็ทุกข์มากเพราะบางอย่างมันก็ไม่ได้เป็นตามที่คุณคิดเสมอไปหรอกแต่มันก็ไม่ใช่ว่าคุณทำไม่ได้จริงๆแล้วคุณทำได้ทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะแต่ก็อย่าเอาอะไรกับ ชีวิตมากเกินไปนะทำอะไรได้ก็ทำไปก่อนนะความสุขมันเกิดขึ้นอยู่แล้วแต่คุณพอใจในรูปแบบไหนมากกว่าคุณพอใจกับสิ่งไหนมากกว่านะชีวิตจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้มีอะไรเลยนะเราทำเพื่อความสุขเพื่อคนรอบข้างเพื่อตัวของคุณเองมีความสุขในการใช้ชีวิตและถ้าหากเราหวังอะไรสูงมากเกินไปมันก็ค่อนข้างจะเกิดความทุกข์ในใจมากเลยทีเดียวต้องระวังให้ดีนะครับไพ่บุญญาพินิหารว่าอย่างไรไพ่ขึ้นในเรื่องของการเนี่ยช่วยได้นะการเดินจงกรมนั่งตั้งสติตัวเองเนี่ยคือมันช่วยได้จริงๆนะในเรื่องของการที่ไม่จำเป็นต้องแบบซ้ายย่างหนอขวาย่างหนอเกินไปนะคือเราเดินไปเดินมาก็ได้เดินไปเดินมาเพื่อจะคิดไตร่ตรองพอจิตมันคิดจนเหนื่อยแล้วอ่ะเดี๋ยวมันก็นิ่งเองโอเคมันคิดจนเหนื่อยแล้วเราก็เดินต่อแล้วก้าวย่างอย่างมีสติรู้ว่าเรากำลังเดินอยู่เดินซ้ายอยู่เดินขวาอยู่และมันจะค่อยๆช้าไปเองค่อยๆมีสติมากยิ่งขึ้นไปเองนะก็ช่วยได้นะครับรวมไปถึงเรื่องของการถ้าไม่ไหวมันทำไม่ได้จริง ถือศีลแปดเลยนะไปเข้าวัดไปปฏิบัติธรรมให้มีครูบาอาจารย์สอนให้มีครูบาอาจารย์คอยแนะนำนะกับการปฏิบัติกับการพักใจจริงๆครับกับการที่ ได้ทั้งพักกายได้พักใจแล้วก็ได้บุญด้วยนะครับรวมไปถึงการที่เสริมอีกนิดนึงนะในเรื่องของการ สร้าง ร่วมบุญนะเป็นการร่วมบุญกับบูรณะวัดที่ชำรุดถ้ามีวัดหรือไปสถานปฏิบัติธรรมที่เราไปปฏิบัติธรรมนั่นแหละถ้าก็มีการทำนุบำรุงนะครับพระอุโบสถพระเจดีย์ศาลาปฏิบัติธรรมอะไรแบบนี้เราไปร่วมนะเพื่อเสริมดวงเสริมบุญให้คุณเนี่ยให้มี ความแข็งแกร่งดวงก็ไม่ตกนะดวงก็ดีเพิ่มขึ้นอะไรที่มันร้ายอะไรที่เป็นอุปสรรคก็จะฟื้นคืนดียิ่งขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับก่อนที่เราจะไปดูเลขมงคลก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับดวงจีได้ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดีเป็นพลังใจนะครับ เลขมงคลหรือ Lucky Number ของชาวราศีมีนดูซิว่าเป็นเลขอะไรนะครับไพ่ขึ้นเป็นเลข6เลข0นะไพ่ขึ้นเป็นเลข1เลข5ไพ่ขึ้นเป็นพลังงานของการเสริมความอุดมสมบูรณ์นะครับเมื่อมีเลขเหล่านี้เอาไว้ใกล้ๆตัวคุณนะขจัดอุปสรรคทั้งหา ขจัดอุปสรรคปัญหาทั้งปวงขจัดพลังงานที่ไม่ดีให้กลับกลายเป็นดีมากขึ้นมีความอุดมสมบูรณ์มากขึ้นปรารถนาสิ่งใดก็ย่อมได้สิ่งนั้นได้ด้วยเช่นกันให้นำเลขเหล่านี้นะครับเลข6เลข0เลข1เลข5นะครับจดใส่กระดาษเอาไว้ในกระเป๋าสตางค์หรือแคปหน้าจอนี้นะครับแล้วก็ทำเป็นวอลเปเปอร์ในโทรศัพท์ของตัวคุณยิ่งเป็นการเสริมดวงในเดือนนี้ยิ่งเข้าไปใหญ่นะครับเป็นพลังใจให้